รู้หรือไม่ประกันสุขภาพแบบเหมาจ่ายนะที่แท้จริงนั้นนะต้องดูยังไง เรามีอยู่ 3 หมวดนะครับ แล้วก็อีก 1 ข้อที่เราเป็นข้อสังเกตนะครับ หมวดแรกนะครับ ดูที่เรื่องค่ารักษาพยาบาลในกรณีที่เป็นผู้ป่วยใน พวกค่าห้องค่าอาหารค่าบริการประจำวันนะครับ แล้วก็พวกค่ายากลับบ้านภายใน 7 วันนะครับ แล้วก็พวกอีกอันนึงก็คือเรื่องค่าตรวจเยี่ยมของแพทย์เรานะครับไอ้พวกนี้นะครับ ถึงแม้ว่าประกันของเราจะเป็นแบบเหมาจ่าย แต่จริงๆแล้วพวกนี้มันจะไม่ใช่เหมาจ่ายจริง มันก็คือจะมีการกำหนดเพดานนะครับ ว่าวันหนึ่งจะประกันแบบนี้จะจ่ายให้ไม่เกินวันละเท่าไหร่นะครับ ส่วนนี้คือหมวดแรกนะครับ ส่วนหมวดที่2นะครับ ก็คือเป็นเรื่องของการพูดถึงค่ายา ค่ารักษา ค่าผ่าตัด ค่าอะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นในโรงพยาบาลนะครับ ตอนที่เป็นผู้ป่วยในนะครับ อันเนี้ยถ้าเป็นแบบเหมาจ่ายจริงๆนะครับ มันจะกำหนดเป็นวงเงินไว้เลยครับ เป็นตั้งแต่ล้าน 2 ล้าน 5 ล้าน 10 ล้านอะไรก็ว่าไปนะครับ ส่วนเนี้ยถ้าเกิดมีการกำหนดไปว่า เอ๊ะ ถ้าเป็นอุบัติเหตุจะให้จำนวนเงินเท่าไหร่อะไรเงี้ย แบบเนี้ยจะไม่ใช่แบบเหมาจ่ายจริงนะครับ เหมาจ่ายจริงคือรวมๆเลยครับ ว่าทุกอย่างเนี้ยอยู่ภายใต้วงเงินก้อนนี้นะครับ แล้วก็มีข้อสังเกตอีกอันนึงนะครับ ในส่วนนี้นะครับ มันมีแค่บริษัทประกันแค่ 2 ใน 10 เจ้าเท่านั้นเองประมาณนี้นะครับ ที่สามารถจะให้เงื่อนไขที่แบบเบิ้ลเป็น 2 เท่าได้ถ้าเกิดเป็นการรักษาโรคร้ายแรงนะครับ โอเคครับ มาดูที่หมวดที่ 3 นะครับ หมวดที่ 3 เนี่ยเป็นเรื่องของเรื่องการรักษาเกี่ยวกับใช้เป็นแบบคนไข้นอกนะครับ เช่นพวกว่าค่าล้างไตคีโมอะไรพวกนี้นะครับ ที่มันเราไม่จำเป็นต้องไปนอนโรงพยาบาล ถ้าเป็นแบบเหมาจ่ายจริงและอยู่บนมาตรฐานใหม่นะครับ ส่วนนี้มันจะถูกรวมอยู่ในวงเงินที่บอกไว้นะครับ นั่นคือข้อ3หมวดแล้วนะครับ ข้อสุดท้ายนะครับที่สำคัญเลยก็คือ ถ้าเป็นแบบเหมาจ่ายจริงนะครับ คุณจะจ่ายเบี้ยถูกกว่านะครับ ถ้าโดยรวมนะครับตลอดอายุสัญญานะครับ คุณอาจจะได้รับการประหยัดกว่าไอ้แบบเก่าๆเนี่ยได้ถึง 40% หรือประมาณเป็นหลักล้านบาทเลยนะครับ อันนี้เป็นเพราะว่ามีการแข่งขันกันสูงในวงการประกัน แล้วก็มีเรื่องของมาตรฐานใหม่ที่คปภ.ประกาศออกมาใช้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดคุณต้องการข้อมูลเพิ่มเติมอะไร แล้วก็ติดต่อมาที่ลิงก์โปรไฟล์ของผมนะครับ และอย่าลืมติดตามความรู้ดีๆในคลิปถัดไป สวัสดีครับ